ผมจะคุยกับเพื่อนใน Discord เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลไมค์เป็นไรวะมึงได้ยินไหมเฮ้ยไมค์แม่งโคตรเน่าเลยเอ้ากูลืมเปิดไมค์ เมดออกรองเท้าสี่ข้างทำไมอ่ะก็ตอนกูแปลงร่างกูมีสี่ขา เออว่ะกูเถียงไม่ออกเลย นี่จักรยานคันเดียวจะขนอิฐไปทั้งบ้านเลยหรือเปล่าวะลุงใจเย็นๆลุงรถจักรยานนะไม่ใช่รถซาเล้ง ชอบกินมาม่าแต่เส้นมาม่าลวกปากไหมสิ่งประดิษฐ์นี้ช่วยคุณได้นี่ไงพัดลมจิ๋วติดตะเกียบสามารถเป่าลมให้เส้นมาม่านั้นเย็นแล้วคุณก็เอาเข้าปากคุณอย่างสบายใจเฮ้ยนี่มันหาเรื่องลำบากใส่ตัวกูแท้ๆประกาศประกวดมีมมีมไหนได้ใจจะก๊อปไปโพสต์ผมที่ไม่ได้อ่านดีๆและทำมีมอย่างดีไปโพสต์เจ้าของโพสต์เฮ้เสร็จกูและมีมเข้ากระเป๋ากูเน้นๆเลยบอกเลยว่าบันทึกเข้าโทรศัพท์เรียบร้อย นี่จักรยานคันเดียวจะขนอิฐไปทั้งบ้านเลยหรือเปล่าวะลุงใจเย็นๆลุงรถจักรยานนะไม่ใช่รถซาเล้ง เมื่อคุณเล่นเกมอยู่เพลินๆแล้วจู่ๆก็นึกถึงงานค้างที่ยังไม่ได้ทำ <laughs> ส่งมุกนี้ เรียบร้อยมึงโดนครูด่าแน่ นี่จักรยานคันเดียวจะขนอิฐไปทั้งบ้านเลยหรือเปล่าวะลุงใจเย็นๆลุงรถจักรยานนะไม่ใช่รถซาเล้ง ตำนานเล่ากันว่ามีเจ้าหนี้รายหนึ่งจอดรถรอเงินจากลูกหนี้เพราะว่าลูกหนี้บอกเดี๋ยวรอเงินออกก่อนเดี๋ยวโอนคืนให้สภาพตอนนี้กูรอจนกูกลายเป็นฟอสซิลแล้วกูยังไม่ได้เงินคืนจากลูกหนี้คนนั้นเลย สมุดครูยังรักษาไม่ได้แล้วนักเรียนจะไปรักษาหัวใจใครได้ล่ะครับ
โอ้ยเจ็บ
ครูแทงใจดำเหลือเกินแต่ครูเป็นคนทำสมุดพวกผมหายนะครับเออครูขอโทษครูไม่ได้ตั้งใจเอา
บะหมี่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  อร่อย
ตำนานเล่ากันว่ามีเจ้าหนี้รายหนึ่งจอดรถรอเงินจากลูกหนี้เพราะว่าลูกหนี้บอกเดี๋ยวรอเงินออกก่อนเดี๋ยวโอนคืนให้สภาพตอนนี้กูรอจนกูกลายเป็นฟอสซิลแล้วกูยังไม่ได้เงินคืนจากลูกหนี้คนนั้นเลย เมื่อคุณขับมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงยายสปีดได้เวลาฮีโร่ออกโรงแล้วสินะกำรับเด็กแว้นที่ขี่เร็วเกินกำหนดมึงเสร็จกูแน่ยายสปีดแม้แต่เด็กแว้นที่ขี่รถเร็วยังไม่รอดพ้นจากยายสปีดเลยครับ เมื่อคุณใส่แมสที่ไทยช่วงหน้าร้อน ข้างนอกโดนไหมข้างในคิตตี้สีผิวสองสีกันเลยทีเดียวครับผมตอนเก้าขวบที่พยายามรัดเข็มขัดนิรภัยเอ้ยเข้ามาสิวะทำไมมันดึงยากดึงเย็นจังเลยใช่ครับตอนเก้าขวบเราจะไม่มีแรงดึงเข็มขัดนิรภัยแน่นอนเพราะว่าเป็นอะไรที่ดึงยากมากๆสมองหมาตอนเห่าใบไม้แห้ง
มีแค่เนี้ย
ตอนเห่าคนแปลกหน้าเฮ้ยเริ่มฉลาดขึ้นมาแล้วเห่าหมาตัวอื่นฉลาดมากๆเลยเพื่อนเห่าเชี่ยอะไรก็ไม่รู้แต่เห่าแม่งทั้งวันเลยฮะกูคืออัจฉริยะในการเห่ากูจะเห่าทั้งวันทั้งคืนไม่ให้มึงนอนกันเลยทีเดียวหมาบางตัวนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะเห่าอะไรกันนักหนาเห่าอยู่นั่นน่ะทั้งวัน สิ่งที่น่ากลัว ตอนออกไปกินร้านอาหารข้างนอก ไม่มีหมูกรอบตลอดไป โอ้ไม่กูอยากกินกะเพราหมูกรอบ แต่ไม่มีหมูกรอบตลอดไปเนาะหมูกรอบหมดเนาะได้ครับไปถามพ่อค้าพ่อค้าครับเอากะเพราหมูกรอบตอบกลับมาหมูกรอบหมดผมสิ้นหวังกันเลยทีเดียวครับคุณดู เอ้ยนั่นบ้านคุณใช่ไหมอ่ะโอ้ใช่แล้วบ้านผมอ่ะผมสร้างมาสองชั่วโมงอ่ะตอนนี้ผมฟาร์มเต็มแล้วบันไซมึงโดนกูแน่กูนี่แหละคือกระสุน creeper มันจะเห็นบ้านผู้เล่นไม่ได้ครับมันอยากจะยีบ้านผู้เล่นอย่างเดียว คุณดูจากภาพนี้แล้วคิดว่าเป็นฝีมือของปวกใช่ไหมมันไม่ใช่มันฝีมือของแมวต่างหากนั่นแมวตัวนั้นน่ะไงมนุษย์กูเป็นคนทำเองมานี่เลยก้อยแมวแซ่บๆ
ให้เมียหลวงห้าร้อยให้เมียน้อยห้าหมื่นเพราะว่าฉันไม่เหมือนคนอื่นหน้าเมียน้อยมันใสสะอาดให้หน้าเมียหลวงอย่ากระโดดเตะปากเว้ย อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ
ปากเตะปากเตะปากเตะสิ
ไม่ครับ ร้องเพลงเฉย
เมื่อคนอื่นไปเที่ยวโอ้โหน้ำตกสวยงามมีหมอกมีวิวภูเขาสวยจังเลยอะตอนผมไปเที่ยว มีแค่ไอโบตัวเดียวไม่มีน้ำตกน้ำตกอะไรไร้สาระเออทำไมมันเป็นแบบนี้วะเนี่ยอุ้ยโบอยู่ตรงนี้นะคอยปลอบใจนี่คือโลโก้พูม่ากับไนกี้เมื่อมา crossover กันได้เวลากินปลาแซ่บๆไม่อย่ากินกูเลยเดี๋ยวนะมันสมจริงเกินไปแล้ว ตอนไปเรียนอ้ายไปค้นหาความฝันดีกว่า อืมหนอแซ่บๆตอนทำงานอืมทำงานในฝันดีกว่า นี่แหละงานในฝันที่ฉันต้องการ ตอนไปหมอลำอืมกูต้องไปจองหน้าห้านให้ได้ เดี๋ยวกระเทยมันไปก่อน
I know what it feels like. Come on, make me feel like. I know what it feels like. Come on, make me feel like. I know what it feels like. Come on, make me feel like. I know what it feels like. Come on, make me feel like. I know what it feels like. Come on, make me feel like. I know what it feels like. Come on, make me feel like. I know what it feels like. Come on, make me feel like. I know what it feels like. Come on, make me feel like.